สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่าน ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ลูกค้า MITSUBISHI PAJERO เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ลูกค้าต้องการนะครับโช้คอัพและช่วงล่างสเปคที่ใช้งานที่ความเร็วสูงนิดนึงนะครับ ให้นิ่ง นุ่ม และหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ ลดอาการโยกเยกโคลงเคงนะครับย้วยส่ายเวลาเข้าโค้งนะครับ หรือการเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ แนะนำเป็นชุดนี้เลย Profender หน้า Queen Series หลัง Sub Tank เป็นตัวที่เราติดตั้งให้กับ Pajero เยอะมากๆนะครับ ลดอาการย้วยส่ายโคลงเคงนะครับ และเข้าโค้งแบบมั่นคงมั่นใจขับเดินทางไกลนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ผู้โดยสารจะไม่รู้สึกเมารถนะครับ ลดอาการย้วยส่ายได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับท่านนี้นะครับ เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างทั้งเซ็ตนะครับ มีโช้คอัพหน้าหลังนะครับ คู่หน้าจะเป็น Queen Series หลังเป็น Sub Tank ปรับ 8 นะครับ และเพิ่มตัวสปริงนะครับ YSS คู่หลังเข้าไปด้วยนะครับทำให้ช่วงล่างเนี่ยนิ่งหนึบกระชับมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านนี้นะครับเราจะติดตั้ง setup และตั้งศูนย์ให้ครบจบในที่เดียวนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถยนต์ Pajero อยู่อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นิ่งหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนเรียนเชิญได้นะครับโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ